Hi everyone, welcome back to Yes No Okay Channel กับผม ครูเปาอีกเช่นเคยครับ Word of the Day ก็กลับมานำเสนอคำศัพท์ประจำวันอีกเช่นเคย ในวันนี้จะเป็นคำว่าอะไรนั้น เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Let's go ในวันนี้ครับนำเสนอคำศัพท์คำว่า vacation vacation ซึ่ง vacation คำนี้เป็นคำนามนั่นเองนะครับ เป็นคำนาม vacation โดยให้ความหมายไว้ว่า a period of time spent traveling or resting away from home ทวนอีกครั้งนะครับ A period of time spent traveling or resting away from home ก็คือช่วงเวลาที่เราใช้ไปในกับการเดินทางท่องเที่ยวหรือการพักผ่อนที่ไกลจากบ้าน หรือง่ายๆก็คือวันพักผ่อนวันลาพักร้อนวันหยุดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น vacation แปลว่าวันหยุดพักร้อน ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นชินกับคำว่า holiday นะซึ่งทั้ง holiday และ vacation เนี่ยก็มีความหมายเหมือนกัน เพียงแต่ว่าถูกใช้ต่างกันนะครับ ถูกใช้โดยถ้า vacation นะครับจะใช้โดย American English แต่ถ้าเกิด holiday จะใช้โดย British English นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งแต่ความหมายนั้นเหมือนกันเดะเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะครับว่ามีการนำไปใช้ในประโยคได้อย่างไรบ้าง โอเคนะ เราไปดูกันเลยครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ You look tired. You should take a vacation. ทวนอีกครั้งนะครับ You look tired. You should take a vacation. ก็คือ เอ้ย นายดูแลเหนื่อยเนาะ ควรจะไปแบบพักผ่อนสักนิดหนึ่งก็ดีนะ You look tired ก็คือคุณดูแลแบบแลเหนื่อยๆอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น you should take a vacation ก็ควรที่จะไปหาวันหยุดพักผ่อน โอเคเนาะทวนอีกครั้ง vacation แปลว่า วันหยุดนั่นเอง มีความหมายเดียวกับคำว่า holiday โอเคนะ วันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกด like กด share กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆ คลิปใหม่ๆ วันนี้ครูเปาไปก่อนนะครับ Bye bye and see you the next episode.